ท่านถ้าท่านดูตัวท่านเองหันเข้ามาดูโลกภายในนะดูความสมดุลของมันดูดุลยภาพของมันถ้าดุลยภาพดีตัวนี้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ได้ป่วยแต่ถ้าดุลยภาพไม่ดี นะร่างกายตัวนี้เจ็บป่วยหรือใจของเราก็เหมือนกันนะถ้ามันเสียดุลเมื่อไหร่นะมันเกิดโทสะ เห็นไหมเกิดความโกรธความหงุดหงิดความเศร้าความเหงา นะ ในที่สุดทุกคนเดินไปสู่ความชรา เมื่อชราท่านไม่มีงานภายนอกทำแล้วนะถ้าท่านไม่กลับมาดูตัวเองไม่ศึกษาวิธีดูตัวเองให้เกิดทักษะแล้วในที่สุดมันจะเกิดความเหงา คนที่เหงาก็เหมือนกับคนตายทั้งเป็นนะ <laughs> แล้วถ้าเกิดเหงาเหงาแล้วจิตมันหลุดตรงขนาดเหงาเหงามันจะไปไหนมันก็ไปไม่ดีมันก็ไปเกิดไม่ดี เห็นไหมเพราะเราไม่ฝึกดูใจของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจของเราให้มันไม่เหงา นะให้มันสดให้มันชื่นอยู่ตลอด นะถ้าเราฝึกไปแล้วพอเมื่อเข้าสู่วัยที่จะต้อง เขาให้เลิกทำงานแล้วเนี่ยเราก็ได้กลับมาดูใจของเรา นะเราไม่เหงาเราสดเราชื่นถ้าเกิดมันหลุดไปตรงนั้นเลย มันก็ไปดีเลยเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเป็นอะไรไปนู่น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ดุลยภาพตัวเนี้ยมันต้องดูทั้งรูปตัวนี้ ต้องให้อยู่ในในอัตราส่วนที่มันสมดุลกัน ขณะเดียวกัน ไออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้มันสมดุลอย่าให้มันบวกอย่าให้มันลบ หรือบวกลบให้มันพอดีพอดีอย่าให้มันมากเกินไปนะเพราะเรายังเป็นสัตว์สังคม แต่ถ้าฝึกไปมากๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ <laughs> ทั้งบวกทั้งลบเรารู้เท่าทันแล้วเราไม่เอาทั้งสองอย่างมันก็สบายสิ ใจมันก็เป็นอิสระสิ ดุลยภาพของใจก็เกิดเต็มประโยชน์เต็มที่สิ เห็นไหมครับ เนี่ยเราต้องหมั่นดู นะแล้วก็หาเหตุแล้วก็ปรับปรุงเหตุ นะเรื่องที่ผ่านมาในอดีตเราไร้สาระอย่าไปคิด ไอ้อนาคตยังมาไม่ถึงเลยแหมฉันต้องการตำแหน่งนู้นต้องการตำแหน่งนี้ตะเกียกตะกายกันเหมือนครูบาอาจารย์ที่เขาต้องการไอ้ ไอ้ตำแหน่งทางวิชาการก็เหมือนกันเลย มันยังมาไม่ถึงอ่ะแต่ทำไมเราไม่ดูปัจจุบันปัจจุบันนี้เราจะทำอะไรก็ได้จะทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ ถ้าเราอยากตำแหน่งสูงเราก็ต้องหาวิธีที่จะเข้าสู่ ตำแหน่งสูงๆเราจะทำยังไงเราก็หาวิธีการที่ดีที่สุด แล้วก็อย่าไปคิดถึงผลถ้าหาวิธีดีที่สุดเราก็ทำตามวิธีที่ดีที่สุด แล้วในที่สุดผลมันตามแน่เพราะเราสร้างเหตุไว้ดีผลดีมันก็ต้องเกิดขึ้น เนี่ยคนฉลาดก็ทำอย่างเงี้ยแต่คนไม่ฉลาดทำอย่างนี้ครับ อยากได้ตำแหน่งสูงๆก็หาวิธีที่ดีที่สุดพอทำเสร็จแล้วก็เออมาคิดถึงว่าเออแล้วมันจะได้ไหมตำแหน่งนี้ <laughs> อย่างนั้นเสียหายถ้าไม่ได้แล้วก็เสียใจ อันนั้นผิดถนัดเลยเป็นการคิดของคนที่ไม่ฉลาด นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้โลกภายนอกเนี่ยเราดูกันทุกวันตั้งแต่เกิดมานะพอเรามาเห็นกัลยาณมิตรมาบอกมากล่าวเออไอ้สิ่งที่มันสำคัญคือโลกภายในนะ คือตัวเราเองเนี่ยศึกษาตัวเราเอง นะศึกษาเรื่องกาย เรื่องเวทนาความสุขความทุกข์ เรื่องจิตที่มันปรุงอารมณ์แล้วเราก็ดูสภาพของจิตเราเนี่ยมันหวั่นไหวมันฟูมันแฟบมันเหี่ยวมันอะไรเราก็ดูมันแล้วก็หาเหตุแล้วก็ดับเหตุให้ได้ จนกระทั่งทำให้จิตมันสงบได้จนกระทั่งทำให้จิตมันรู้เท่าทัน สรรพสิ่งที่เข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายนะให้รู้เท่าทัน พอรู้เท่าทันปั๊บเนี่ยมันก็ปล่อยวางได้ เพราะเรารู้แล้วพวกนั้นมันหนีไม่พ้นการเกิดและการดับ คนเขาด่าเราเราก็ฟังเนี่ยแต่ถ้าถ้าสติไม่ดีฟังไม่ได้อารมณ์มันเกิด แต่ถ้าสติดีเขาด่าเราเขาว่าเราเออเขานินทาเราเราก็ฟัง จบแล้วเราก็มาพิจารณาตัวเราเออเราก็เป็นอย่างที่เขาว่าเราก็ขอบคุณเขาเราก็ปรับปรุงแก้ไข เอ๊แต่ถ้าเราไม่เป็นอย่างที่เขาว่าเออมันโง่เองอะ <laughs> พูดทิ้งพูดขว้างพูดแล้วเสียสูญเปล่าแล้วขยะเอาขยะของคนอื่นมาใส่ตัวเองอีกถ้าเราจะพิจารณาเราจะเรียนรู้ตลอดเวลาเลย แต่ใครผู้ใดก็ตามถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยดุลยภาพแห่งโลกธรรม มันจะดีแล้วถ้าทำอย่างนี้แล้วเกิดมาในชีวิตนี้แล้วไม่เปล่าประโยชน์ นะเกิดมานี่ไม่โมฆะไม่สูญเปล่า เนี่ยถ้าเราทำได้อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถนัดในการดูโลกภายนอกมายาวนาน ไปศึกษาเล่าเรียนในศาสตร์ต่างๆเรื่องน้ำมันเรื่องแร่เรื่องอะไรมาเยอะแยะเลยเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรมันโลกภายนอกทั้งนั้น ตายแล้วไปไม่ได้สักอย่างแล้วความจริงตัวนั้นมันล้าสมัยเลย มาสู้มาดูโลกภายในเราจะรู้ความจริงและความจริงตัวนี้ไม่ขึ้นกับกาลเวลาและมันทันสมัย เมื่อเราแก่ไปจนเขาให้เลิกทำงานในความจริงตัวนี้ที่เราได้เนี่ยมันก็ยังเป็นจริงอยู่มันไม่ล้าสมัย เมื่อเราตายไปแล้วมันก็ไม่ล้าสมัยเพราะเกิดใหม่มันก็ไม่ล้าสมัยความจริงตัวนี้เพราะมันฝังอยู่ในจิตของเรา จิตที่เป็นพลังงานมันเก็บข้อมูลได้ครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่า ให้ เราศึกษาโลกภายนอกมามากขอให้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยให้มีเวลาของเราดูตัวเราเองให้ออกศึกษาโลกภายใน เมื่อเราถ่องแท้ในใจของเราแล้วเนี่ยในกายของเราแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในใจเนี่ยถ้าเรา